Enzy Plex Cleaner ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด บัญชีนวัตกรรมไทยเลขที่ 12010010 ช่วยทำความสะอาดและบำบัดสิ่งปฏิกูลในตัว เป็นสารสกัดกลุ่มแทนนินและกรดผลไม้จากพืช ด้วยเอนไซม์เฮมิเซลลูเลส ทำให้มีค่าความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม หลักการทำงาน สารแทนนินที่ได้จากพืชจะดักจับสิ่งสกปรก สารอินทรีย์ และสารอนินทรีย์จะถูกทำลายด้วยกรดผลไม้ เพียงผสม Enzy Plex Cleaner อัตราส่วน 1:200 หรือ 5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร การใช้งาน สามารถนำไปล้างทำความสะอาดพื้น ผนัง และสุขภัณฑ์ เพื่อทำความสะอาดและดับกลิ่น Enzy Plex สามารถใช้ทำความสะอาดบริเวณตลาด โดยไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีและจุลินทรีย์ ใช้ Enzy Plex ฉีดพ่นกองขยะช่วยลดกลิ่น ลดการเกิดก๊าซมีเทน สามารถใช้ Enzy Plex ฉีดล้างรถขยะเพื่อทำความสะอาดและดับกลิ่นได้ ใช้ Enzy Plex บำบัดน้ำเสีย ทำให้ค่า BOD COD ในน้ำลดลงอย่างชัดเจน Enzy Plex Cleaner ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียจากศูนย์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต นอกจากนี้ยังได้ทดสอบความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม จากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ และผ่านเกณฑ์การทดสอบปริมาณโลหะหนัก ในผลิตภัณฑ์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน GMP และ ISO 9001 Enzy Plex Cleaner ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและตกตะกอน สารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ